สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม มื้อนี้นะครับผม ผมไอวิทย์นะครับ
พี่หญิงค่ะ
มีเรื่องสิมาเล่ามีเรื่องสิมาบอกนะครับ พี่น้องมื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันทำงานของคนหลายๆคนนะครับ โดยเฉพาะผม
สำหรับเราสองคน
ครับผมก็ทำงานเหมือนเดิม
ก็ยังทำเหมือนเดิม
ชีวิตของพ่อค้าแม่ขายก็ออกขายตลาดคือเก่านะครับพี่น้องเด้อ นะครับ มื้อนี้ผมมีแนวที่มาบอกพี่น้องก็คือนะครับ ผมส่วนมากเนาะแต่คอมเมนต์ เพิ่นถามนะครับ
คอมเมนต์มาเยอะมาก
เพิ่นคอมเมนต์มาหลายแห้งเพิ่นไปเห็นนะครับ ไปเห็นช่องหนึ่งนะครับ ช่องเขาเอิ้นอ้ายสายฮาเพิ่นถามไอวิทย์กับพี่หญิงว่าแม่นช่องเดียวกันบ่แม่นคนเดียวกันบ่นะครับ ผมคำตอบก็คือ
เป็นช่องเดียวกัน
เป็นช่องเดียวกันครับผมแม่นครับผมเป็นช่องของไอวิทย์กับพี่หญิงนี่แหละเป็นช่องสำรองนะครับพี่น้องเด้อก็อย่าลืมติดตามกันแล้วกัน ทีนี้นะครับพี่น้องผมได้ตัดสินใจแล้วนะครับ ช่องสำรองของผมเนี่ย ช่องเขาเอิ้นอ้ายสายฮานี่ ผมสิมาบอกความรู้นะครับ เกี่ยวกับวิธีการ สร้างรายได้เกี่ยวกับคลิปเรียว เกี่ยวกับ Facebook นะครับผมการสร้างรายได้เฮ็ดจังไดเปิดโหมดอีหยังนะครับ
เริ่มแรกทำยังไง
เริ่มแรกเลยครับสิบอกตั้งแต่ อี พี หนึ่งเลยนะครับพี่น้องเด้อผมสิเริ่มบอกพี่น้องเลยในในช่องนี้ล่ะนะครับ ช่องเขาเอิ้นอ้ายสายฮาเนี่ย พี่น้องอย่าลืมไปติดตามกันแล้วกันนะครับ พี่น้อง ที่นี่ได้บอกแล้วนะครับ พี่น้องเด้ออย่าลืมเด้อ ช่องเขาเอิ้นอ้ายสายฮานี่ล่ะนะครับ ผมผมสิบอกจากประสบการณ์เนาะพี่หญิงเนาะ
จากจากจากที่เราเคยเป็น
จากประสบการณ์อยู่ในช่องช่องใหญ่ของผมนี่ช่องเขาเอิ้นอ้ายสายฮานี่ ผมเจออย่างมาแน่ประสบการณ์สองปีกว่านี่ผมพออย่างมาแน่นะครับ
ใบแดงใบเหลืองเจอหมด
แมน ใบแดงใบเหลือง คำต้องห้ามคำเตือนตัวไหนนะครับ ผมสิแนะนำผมสิไปบอกพี่น้องอยู่ในช่องเขาเอิ้นอ้ายสายฮานะพี่น้องอย่าลืมไปติดตามกันแล้วกันนะครับ ประสบการณ์ที่ผ่านมานี่ ผมเก็บไว้ในใจผมนี่ตลอดนะครับ อยากไปบอกพี่น้องที่เขาเจ้ากำลังเฮ็ดคลิปใหม่ๆนี่
กำลังว่าจะเริ่มจังไดก่อน
ครับกำลังเริ่มใหม่ๆนี่ว่าเฮ็ดจังไดนะครับเฮ็ดจังไดจังสิ มีคนติดตาม เฮ็ดคลิปแบบใด คนจังสิเบิ่งนะพี่หญิงเนาะ
บางบางคนเฮ็ดแล้วบ่มีไผเบิ่ง
เออ แม่น
บางคนเฮ็ดแล้วบ่มีผู้ติดตาม
แม่น
แต่ละอย่างบ่คือกันเนาะแต่ละคนก็บ่คือ
แม่นก็เลิกล้มความตั้งใจแล้วอย่าไปเลิกล้มแม่นครับ
เศร้าแล้วอะ
วิธีการเฮ็ดจังไดคนจังสิเบิ่งคลิปเฮาผมสิมีวิธีบอกนะครับพี่น้องบ่คือผู้อื่นตามสไตล์ของไอวิทย์กับพี่หญิงนะครับ
ตามที่เราเคยเจอประสบการณ์เราเคยเจอมา
แม่น จากประสบการณ์เลยบ่แม่นว่าเฮ็ดขึ้นมาปุ๊บเนื้อหาสร้างขึ้นมาบ่แม่นอันนี้คือช่องหลักผมเฮ็ดแล้ว อันนี้คือช่องสำรองของเขาเอิ้นอ้ายสายฮานี่ผมสิบอกความรู้แม่นบ่ครับเพราะว่าผมเฮ็ดจากช่องนี้แหละเด้นะครับ
ตัวนี้ก็ยังบันเทิงอยู่คือเก่า
แม่นตัวนี้ก็ยังบันเทิงคือเก่าเฮ็ดคือเก่ากับไอ้ไอ้กับพี่หญิงคือเก่านะครับพี่น้องก็อย่าลืมติดตามช่องเขาเอิ้นอ้ายสายฮานะครับผมผมได้ตัดสินใจแล้วนะครับพี่น้อง บางคนนะครับเล่นโทรศัพท์นี่ เล่นแบบบ่ได้เงินจักสิเล่นเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ากับบางคนก็
ก็ก็แล้วแต่เนาะตัวนี้เนาะ
ก็เนาะครับเนาะเป็นเป็น
ใช้วิจารณญาณเอาอะ
แม่นมันมันเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ เขาสิเฮ็ดหยังก็เรื่องของเจ้าโทรศัพท์ของเจ้านะ
อาจสิ โอ้เขาบ่อยากได้เงินดอก
แม่นแต่สำหรับเฮานี่นะพี่น้องคนลากยางเฮานี่ทำมาหากินนี่ มีโทรศัพท์ แต่ว่าอยากสร้างรายได้
อยากมีรายได้เสริมเนาะอยากมาตืมกันนะ
แม่นอยากมีรายได้ นะครับ ผมนี่ก็คนจนคือกัน มาจากดินมาจากดอนทำมาหากินนี่ครับพอมีรายได้ขึ้นมา เอ้ย
ก็ได้ตื่มกัน
แม่มันก็ได้ตืมกันนะครับเฮาบ่เป็นคนจ่ายนี่นะครับผม
ละนิดละหน่อยถึงว่าบ่ได้ร่ำได้รวยหลายปานใด
เฟซบุ๊กเขาเป็นผู้จ่ายเฮาเนาะเฮาคือบ่แนะนำพี่น้องเฮ้อยิงจะดอก
แม่น
ผมเลยคุยกับพี่หญิงว่าเฮาแนะนำพี่น้องเฮาดีกว่าบ่อีกช่องนึงน่ะผมว่านะครับทีนี้ผมเลยสิตัดสินใจแล้วเมื่อคืนนี่นอนคิดอยู่เออ เรื่องใดที่มันหนักอยู่ในใจเฮานี่มาบอกให้พี่น้องฟังให้เพิ่นได้มีรายได้คือกันอย่างน้อยๆคันเดือนนึงก็ได้ สี่พัน ห้าพัน ยังดี ผมนี่ได้อยู่แล้วนะครับพี่น้องเดือนนึงเนี่ยบ่ต่ำกว่า สี่ห้าพัน อยู่แล้วนะครับบอกตรงๆเลยนะครับ
มันก็เลยได้ตื่มกับการที่เราขายของนำเนาะ
แม่งก็ได้ตื่นกัน แม่งกับตื่มกัน
ตื่มกัน
ตื่มกันนะครับพี่น้องมันได้ชัวร์ๆได้แน่นอนเรื่องอื่นที่ฟ้าไปคิดนะพี่น้องคิดว่าเฮาเฮ็ดคลิปแบบใดแหละไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดของเพิ่นผู้ที่เขาสำเร็จมาแล้วผู้ที่เขาได้มาแล้วนะครับพี่น้องคืออย่างผมเนี่ยผมได้มาแล้วเฮ็ดมาได้ ได้มาแล้วอยากแนะนำให้พี่น้อง
มันอีหลีตั่วเนาะที่เขาว่าเอออีหลีตั่ว
เออมันอีหลีตัว
จั่งซี้แหม
บ่แม่นว่าผมเฮ็ดช่องขึ้นมามีแต่บอกแต่แต่ผมบ่เฮ็ดผมเฮ็ดได้ครับพี่น้องช่องผมไอวิทย์พี่หญิงนี่ผมเฮ็ดแล้ว แต่ผมเจออันไหนมาผมสิมาบอกให้พี่น้องฟัง อย่าลืมครับพี่น้องตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ
อีกอย่าง
ตั้งแต่ อืม
อ่า ไอ้ แล้วก็ซุมื้อนี้มันกฎเกณฑ์หลายเนาะ
ครับ
กฎเกณฑ์เยอะเยอะกว่าเดิม
แม่นพี่น้อง กฎเกณฑ์ก็หลายครับพี่น้องบางคนบางท่านท่านอาจารย์หรือท่านครูทุกคนที่บอกมาบางคนก็เป็นคลิปที่โดนแล้ว นานมาแล้วนะครับบอกจังซั่นจังซี่
มันแม่นอีหลี มันก็แม่นอีหลี
ครับมันแม่นตามความเพิ่นแหละแต่ว่าซุมื้อนี่ครับผมมันเปลี่ยนแปลง
อัปเดตมาใหม่เรื่อยเลย
อ่ามันอัปเดตมาใหม่เรื่อย กติกาก็มาใหม่เรื่อยบางคนนะครับผมการติดตามหน่อยก็ผ่านก็มีผู้ติดตามหลายผ่านก็มีบ่ผ่านก็มีเนาะ
จ้ะ
เป็นเพราะหยังนี่ล่ะผมสิแนะนำพี่น้องมันเกิดจากอีหยัง ผมมีหมดครับผมเขียนไว้หมดแล้วล่ะปัญหาที่มันเกิดเกิดจากหยังนะครับพี่น้องเป็นหยังคือเฮ็ดสร้างรายได้บ่ได้ ให้พี่น้องไปเบิ่งเขาเอิ้นอ้ายสายฮานะครับผมผมสิเริ่มเฮ็ดคลิปแล้วแล้วนะแล้วนะครับผมเตรียมไว้แล้วล่ะแต่ยังบ่ทันได้ปล่อยแต่อยากให้พี่น้องไปติดตามไว้สำหรับผู้ใดกำลังอยากมีรายได้เกี่ยวกับคลิปเลี้ยวสร้างรายได้ เฟซบุ๊ก นี่พี่น้องถ้าเฮาเล่นมีประโยชน์เฮาก็ได้เงินถ้าเฮาเล่นซื่อๆกับมันก็บ่ได้หยังก็แล้วแต่อันนั้นบ่ได้ว่าสำหรับคนที่
อา อันนั้นก็แล้วแต่สำหรับคนที่
รวยแล้วเนาะ สำหรับที่ผู้มีเงินแล้วก็บ่เป็นหยัง
เขาไม่ไม่ต้องการที่แบบว่าให้ใครมานั่น
แม่นครับผมก็ก็ก็บ่ต้องมาเบิ่งคลิปไอ้วิทย์
จ้ะ
กับพี่หญิงก็ได้ครับผมถ้าสำหรับผู้ใดมีรายได้แล้วก็บ่เป็นหยังก็เบิ่งเพื่อความสนุกสนานไปก็บ่เป็นหยังนะครับแต่สำหรับผู้ใดอยากมีนะครับผมตื่มพ่อใดค่าข้าวต้มขนมให้ลูกเต้าไปโรงหล่อโรงเรียนเนาะพี่หญิงเนาะ ก็เฮ็ดไปครับพี่น้องเงินนั้นเป็นเงินเพิ่นดอกเงินอยู่บนอากาศ
ค่ะ <chuckles> ไผสิอันนั้นเอา
ความสามารถของคนมันมีทุกคนครับพี่น้อง อยู่ที่ว่าความสามารถเฮานี่เอาออกมาใส่ในในตัวเฮานี่นะครับเงินเฮาเฮาค่อยคว้าเอาความสามารถของเจ้าของมีแต่ยังบ่ออกมาใส่เป็นหยังคือบ่ออกมาใส่พี่น้องเอาออกมาใส่เด้อครับเด้อ อย่าลืมแล้วกันนะครับผมจะเริ่มเฮ็ดคลิปแล้วผมได้ตัดสินใจแล้วนะครับ สิ่งที่ดีมีประโยชน์อยู่ในช่องเขาเอิ้นอ้าย อ้ายสายฮาก็แล้วกันนะครับพี่น้องผมสิเอาไปอยู่ในหันเหมือนเด้อแล้วก็
สายฮา
ถ้าสมมุติว่าผมเฮ็ดคลิปลงไปคลิปใดมันบ่ตรงใจเนาะคลิปใดที่มันบ่ถูกเอ่อ
คอมเมนต์ได้โพสต์ได้
มันมันมันบ่ถือกับที่เฮาเฮ็ดคลิปลงไปคอมเมนต์เลยครับทั้งใต้นี่ คอมเมนต์เลยข้างใต้ช่องช่องนี้ก็ได้ครับผม
หรือถ้าอ้ายวิทย์ตอบบ่ถูกก็สแคปมา
อืม แมน
สแคปรูปที่
เออบางทีมันก็
พี่น้องเจอมานะแม่น
มันมันคิดบ่ออกบางที
ๆ
สแคปภาพมาเลย
มันหลายอย่าง
นะครับ ผมมันเกิดจากอหยังผมสิแนะนำผมสิบอกมัดเปลือกเลยครับพี่น้องอ่ะอึดอัดมาโดนแล้ว อยากบอกครับ บางท่านบางท่านอาจารย์ก็เว้าก็ถืกแน่บ่ถืกแน่นะครับ
เพราะว่าอาจารย์เลาบ่ทันได้บ่บ่เจอจั่งซั้นก็มีเนาะ
เป็นจังไดนะครับ ผม บางทีอาจารย์เขาอาจจะช่องเขาอาจจะสะอาดมากนะครับ ผมก็บ่เคยเจอนะครับผมก็บ่เป็นว่าช่องของสกปรกดอกนะครับ
เพิ่นบ่เคยเจอ
ผมแต่ว่าเห็นมาแล้วมันเถือกเจอแบบนี้นะครับ
ค่ะ
เฮาก็ต้องแล้วมาบอกให้พี่น้องเขาฟังอย่าลืมแล้วครับอย่าลืมติดตามช่องเขาเอิ้นอ้ายสายฮาถ้าช่องอ้ายวิทย์พี่หญิงก็อย่าลืมแล้วก็ติดตามคือเก่านั่นแหละแต่ว่าผมก็บอก เรื่องมีประโยชน์เรื่องมีเอ่อที่เอ่อสาระให้พี่น้องติดตามให้พี่น้องเบิ่งตลอดเวลานะครับพี่น้องเด้ออย่าลืมเด้อเขาเอิ้นอ้ายสายฮานี่ช่องเดียวกันกับอ้ายวิทย์พี่หญิงเด้อเขาไปติดตามหลายๆครับพี่น้องติดตามหลายๆแล้วก็คอมเมนต์ลงหลายๆให้ผมเฮ็ดแบบใดให้ผมสอนแบบใดพี่น้องจัดมาเลยครับ
สาระ
ผมสิจัดให้ผมตั้งใจเต็มที่แล้วครับ จากประสบการณ์สองปีกว่านะครับ ผมเจออย่างมาแน่ผมจะตอบให้ได้หมดนะครับ ผมอันไหนที่ตอบบ่ได้ผมก็สิไปค้นหามาให้เนาะพี่หญิงเนาะโอเคนะพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะครับ ผมผมสิมาบอกพี่น้องเพียงแค่นี้ล่ะนะครับ ผม
อย่าลืมนะคะ
วันนี้มีประโยชน์ อย่าลืมนะครับ ติดตามเขาเอิ้นอ้ายสายฮาไว้นะครับแล้วก็ช่องอ้ายวิทย์พี่หญิงก็อย่าลืมติดตามในช่องนี้ก็มันมันมันพ่วงกันเนาะ
แล้วก็เพจ
แมนแล้วก็เพจอ้ายวิทย์พี่หญิงนำแน่แฟนเพจนะครับพี่น้องนะสามอย่างนี่แหละนะครับ
อ้ายวิทย์พี่หญิงแฟนเพจ
ผมก็ก็มีหลายอยู่หรอกแต่ว่ากับพี่น้องไปศึกษาเอาเด้อว่าผมเฮ็ดช่องไหนเนี่ยนะครับโอเคนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้นะครับ ผมผมไอวิทย์นะครับ
พี่หญิงจ้ะ
ต้องอำลาพระจากพี่น้องไปแล้ว เรื่องดีๆมีประโยชน์คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับวันนี้
อย่าลืม
อย่าลืม สวัสดีครับเปิดสั่งรายได้น้ำกันนะครับพี่น้องเด้อเขาเอิ้นอ้ายสายฮาเป็นน้ำติดตามเลย
สวัสดีค่ะ